ติ๊ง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 
เพลงหรือกระจกหกด้าน น่ากินมากๆเลยอ่ะ เป็นคนที่ชอบทานขนมจีนไหมคะคุณ
ผมผมไม่แตะเลยครับพวกขนมเส้นพวกข้าวปุ้นอะไรพวกนี้ไม่ไม่โดนผม
มามากเลยเนาะ
อืมมามาเอาเลย
อืม
อืมมา
ล้ำอ่ะแบบจะได้ชอบ
มาล่ำจ้ะ เอาเพลงมาเพลงน้องก็อยากจะเต้นกับเราแล้วนะครับ
เอาหมดเวลาแล้วนะคะ วันนี้ขอบคุณดอกไม้สวยๆจากมิสลิลลี่ชุดพิธีกร เอฟ คิวแอนด์
เอฟ คิว แอนด์แอล
แอลและ
และเอฟแอนด์
เอฟแอนด์เอ็ม
เอ็ม นะครับผมวันนี้ต้องเชิญโฟร์มดมาเต้นกับเราด้วย กับเพลงอยากถีบถีบได้
จีบ
ถีบเหรอ
เออ
อ๋อ โอเค มาเลย music
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมลาไปก่อนค่ะ อันนี้ฟรีสไตล์ค่ะ ฟรีสไตล์ค่ะสไตล์อ่ะฟรีสไตล์ ไม่ใช่นะคะ เอาไม่ใช่เหรอคะโปรโมทเต้นจริงเหรอคะเอาโปรโมทเต้นยังไงเดี๋ยวผมจะเต้นตาม
เร็วสิครับ คุณมด
ก็เพลงมันเพลงไม่มา เออ เต้นไปเลยอะไรก็ได้ เออ โอ้โหมดเชียร์ท่ามือนิดนึงเชียร์ไม่ไหวอ่ะ เชียร์ไม่ไหวแล้วอ่ะ อ๋ออ๋อ
โอ้โห
กลัวมากอ่ะ ระวังเขา
มาแล้ว
เร็วเร็วเร็ว สวัสดี
ไม่ใช่
ได้
โอเคขอบคุณค่ะ